สวัสดีครับ วันนี้พบกับ การ์ดเกม สุดยอดตำนานของคนไทย ที่เพิ่งมาไม่นานแต่กลายเป็นของที่เริ่มขาดตลาดและหายากแล้วนะครับ Battle of Talingchan นี่คือการ์ดเกมที่ผมสะสมมานะตั้งนานแล้วล่ะ หลายเดือนแล้วนะครับ ในชุดของ Community Collection นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตลาดก็เริ่มดูเดือดนะ ตั้งแต่มีขายใหญ่ตลิ่งชัน แล้วก็เริ่มแบบมีหน้าใหม่เข้ามาเนี่ย ราคาก็ปรูดปราดเลยโหดมากนะ ตอนนี้คือบางใบนี้ก็ to the moon ไปแล้วนะครับ มีคนตามล่าหาของกันเต็มไปหมดเลย แล้วก็ทุกอย่างมันแพงขึ้นหมดเลยนะ ก็ทุกคนก็ใช้สติในการตัดสินใจให้ดีนะครับ ว่าเราจะซื้อในราคาประมาณไหนนะ อ่า ก็เซตนี้นะครับ ผมซื้อมาตอน Community Collection แล้วผมก็ซื้อทุกแบบมาแล้วเนอะไปไล่ตามเก็บการ์ดที่ผมขาดเนี่ยจนครบแล้ว ก็สวยงามสวยงามนะครับ นี่ก็ลังเลใจว่าถ้าราคามันยัง to the moon แบบนี้ ตัวของ Community Collection Volume สองเนี่ย ผมจะซื้อได้ราคาเท่าไหร่เนี่ย ผมยังกังวลใจอยู่นะครับ แต่ก็เชื่อว่าตลาดมันจะกลับมาเป็นปกติได้นะ คือตอนนี้มันก็เป็นช่วงเห่อเนาะ คนมันก็จะเข้ามาเยอะนะครับ อ่า ตัวนี้ผมก็สะสมครบเซตแล้วนะ สวยงามไปนะครับ ประมาณสัก หกสิบ แบบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ย เบอร์สุดท้ายน่าจะเป็นเบอร์ หกสิบ นะครับ ซอยหนึ่งนะ เดี๋ยวซอยสองก็เราจะมานะครับ แล้วผมก็ได้ตัวการ์ดอาร์ตพิเศษ สาม แบบใช่ไหมนะครับผม คราวนี้เซตถัดไปที่ผมซื้อเนี่ย ก็จะเป็นเซตโอเดงย่านะครับผม ก็ไปซื้อการ์ดมาเหมือนกัน คือไม่ได้เปิดซองฮะ นั่งไล่ นั่งไล่ซื้อโอเดงย่าไปจนครบนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด แบบนะก็ถือว่าเป็นเซตที่น่าเก็บนะ เซตที่น่าเก็บอีกเซตหนึ่ง เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เก็บการ์ดธรรมดานะ แล้วก็เก็บเก็บแต่โอเดงย่า สิบเอ็ด แบบนี้ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับ อันนี้ อ่า ส่วนตัวถัดไปที่ผมเก็บก็คือพี่หน่วงครับ พี่หน่วงอันนี้เป็น บี ที ศูนย์หก นะ ก็เป็นใบที่อันเดียวกับอะคริลิกนะครับ ถ้าใครเห็นตัวนี้ก็อะคริลิกนั่นแหละนะครับ ก็เอามาจัดทำขึ้นมาสวยงามนะครับ แล้วก็พอจากนั้นก็จะมีตัวของอ่า บี ที ศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งออกมาประมาณ สิบ กว่าแบบที่ผมรู้สึกว่าผมจะซื้อเก็บนะ ก็จะมีพวกแบบอ่าเจมี่ขยะสังคมใช่ไหมนะครับ ตัวนี้น้องไอซ์จีสมองนะครับ ไอแม็กขยะสังคม พี่หน่วงพิธีกรผมสวย คุณเก่งพลังช้าง ทนายเตะปากนะครับอ่าทนายกิฟต์นะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันมีใบพิเศษแบบนี้ผมดู disc card แล้วก็เออซื้อเก็บดีกว่า เพราะว่าผมก็เล่นบอร์ดเกมก็คือพี่วัด บี จี เอ็น นะครับผมอ่าอาวุธชีวภาพ เอ็ม ตัวเต็งนะนี้ตัวโหดนะครับ แล้วก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยารายการเถียงท่านหน่วงแล้วก็ไม่นะพี่หน่วงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเซตพี่หน่วงที่ผมเก็บ บี ที ศูนย์เจ็ด มา แต่ว่าเดี๋ยว บี ที ศูนย์แปด มีอะไรอีกเดี๋ยวว่าอีกทีนะครับ คราวนี้ผมก็ไปเห็นในช่วงการประมูลที่ประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วนะ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอันนึงที่ผมรู้สึกว่าน่าเก็บนะครับ มันคือการ์ดใบนี้ครับ ความเจริญครับผม ซึ่งความเจริญตัวเนี้ย จริงๆผมก็มีแล้วล่ะ นี่ใบนี้ นี่จะให้ผมเทียบให้ดูฮะ ไอความเจริญตัวเนี้ย มันก็เป็นความเจริญแบบปกติที่มีเนื้อหาสั้นๆว่าจั่วการ์ดจาก deck สองใบใช่ไหม แล้วมันดันมีความเจริญเกียนมาครับ นะแล้วผมก็เลยแบบเฮ้ย ราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะ ผมก็ไป bid มานะเขาประมูลเขาเปิดประมูลแล้วก็ไปซื้อมานะครับ ซึ่งมันมีลายเซ็นนะครับของคุณพสุด้วยนะครับ ก็เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆละ เก็บดีกว่า เพราะมันมันฮาเนี่ย มันฮามาก อ่า คราวนี้เอฟเฟกคืออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ฟังกันนะ แต่ว่าให้เทียบกันก่อน ให้ดูเทียบกันก่อนนี่นะความเจริญเหมือนกันนะครับผม เอฟเฟกทุกอย่างเหมือนกัน ต่างกันนิดเดียวก็คืออันนี้เขียนสั้นๆ อันนี้เขียนยาวๆนะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านทีละคำนะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงครับผม ความเจริญ ใบนี้อยู่ในเซตนี่ Magic เอ พี เอฟ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ไม่รู้เป็น เอ พี เอฟ ดี คือ April Fool Day หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ขออภัยนะครับ ไม่ได้ตามทุกเซตจริงไม่แน่ใจนะครับ ก็ใบนี้นะครับมันจะบอกว่าการ์ด normal magic ใบนี้มีชื่อว่าความเจริญ normal magic คือการ์ดที่สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องจ่ายค่า cost และห้ามใช้ระหว่างการใช้การ์ดอื่นๆ ไม่ว่าของฝ่ายเราหรืออีกฝ่าย คุณสามารถใช้การ์ดใบนี้ได้จากบนมือเท่านั้น และสามารถใช้ได้ช่วง main phase ของเราเท่านั้น โดยการเล่นการ์ดใบนี้นะครับ ต้องเล่นจากบนมือของคุณไปวางไว้ในช่อง Magic Zone ของคุณ และใน turn นี้คุณจะต้องยังไม่ได้ใช้ normal magic card ใบอื่นเท่านั้น เพราะกฎของเกมการ์ด Battle of Talingchan จะสามารถใช้ Magic Card ได้แค่ประเภทละหนึ่งครั้งเท่านั้น หลังจากนั้นคุณจะต้องถามผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามว่าจะมีการใช้ React Magic หรือความสามารถที่ยกเลิกผลของการ์ดใบนี้หรือไม่ หลังจากฝ่ายตรงข้ามไม่ทำการแสดงผลใดๆ หลังจากนั้นการ์ดใบนี้จะเริ่มแสดงผล โดยคุณจะทำการขยับมือของคุณไปที่บริเวณ deck ของคุณเองเท่านั้น เพื่อจั่วการ์ดจาก deck ของคุณเป็นจำนวนสองใบ โดยการจั่วนั้นจะต้องจั่วขึ้นมาทีละหนึ่งใบ และห้ามจั่วเพียงแค่หนึ่งหรือสามใบต้องสองใบเท่านั้น ถ้าจั่วสามใบมือขาด จากนั้นนำการ์ดใบนี้ที่ถูกวางอยู่ใน Magic Zone ของคุณ ไปวางที่นะครับการ์ดใบบนสุดของนรกของคุณเท่านั้น และยังถือว่าคุณยังอยู่ใน main phase ซึ่งจะสามารถทำการอัญเชิญอวตารก่อสร้าง construct หรือใช้ magic ประเภทอื่นได้นะครับ อันเนี้ยมันก็คือคำขยายแบบละเอียดของการ์ดความเจริญ ซึ่งนี่คือการเขียนที่เยี่ยมยอดที่สุดนะครับ ขยายใบนี้ใบเดียวที่แบบอธิบายแล้วทุกอย่างชัดเจนนะ แล้วก็มันเป็นความเจริญจริงคือใช้ปุ๊บจั่วการ์ดสองใบแต่แบบเนี่ยเอฟเฟกต์สุดเท่ ความเจริญ โอ้โห เทคยาวเป็นปืดนะครับ จริงๆไม่มีอะไรฮะ จั่วการ์ดสองใบนะครับ ผมว่ามันมันเป็นการออกไอเดียที่เจ๋งมากคือมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแต่มันล้ำอ่ะ แล้วผมคิดว่าใบนี้อนาคตอ่ะมันจะต้อง โด่งดังและแพงแน่ๆ ผมก็เลยซื้อเก็บไว้ครับ ผมไม่รู้หรอกว่าลายเซ็นนี้จะแพงขนาดไหนในอนาคต หรือมันจะกลายเป็นใบที่มีมูลค่าขนาดไหนนะครับ แต่ว่าผมซื้อเพราะความเกรียนครับ ถ้ามีโอกาสจะซื้ออีกอีกใบหนึ่งที่แบบไม่มีลายเซ็นนะ หรือว่าอาจจะมีลายเซ็นด้วยก็ได้ เพื่อเก็บที่ระลึกเอาไว้เพื่อความเจ๋ง นะก็ เทียบความเจริญแล้ว นี่คือความเจริญขั้นสูง <laughs> จั่วการ์ดสองใบเหมือนกันแต่แต่ล้ำกว่านะเห็นไหมตัวบินบินไกลกว่าเห็นไหมนี่ตำแหน่งนี้เคยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะเพราะถ้าเกิดอยู่ตรงนี้เนี่ย art มันจะบังใช่ไหมเขาก็แบบอ่ะตัด art โชว์ให้หน่อยสักนิดหนึ่งนะเรียกว่าเป็น การ์ดที่เจ๋งมากการ์ดใบหนึ่งเลยคือไอเดียนี้ดีผมชอบครับคือผมชอบอะไรแบบเนี้ย ไอเดียแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันล้ำแล้วมันก็ฮาแล้วมันก็มี story นะ story ผมชอบมากแล้วก็เป็นหนึ่งในที่ ผมเก็บไว้ แล้วผมก็จะเอามาตัวของ อ่า ที่ระลึกไว้นะครับบางคนถามว่าทำไมผมไม่ส่งเกรดนะผมก็บอกว่าจริงๆแล้วผมก็อยากส่งเกรดแต่ว่าผมผมเก็บการ์ดแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าสภาพมันก็ยังอยู่ดีอยู่แล้วก็สวยงามนะอนาคตจะมี deck อะไรมาอีกนะครับหลักๆผมก็จะคงจะเก็บ deck พี่หน่วงนะเป็นหลักนะก็คือถ้ามีพี่หน่วงตัวใหม่ๆขึ้นมา character ใหม่ๆผมก็จะ เก็บเพิ่มนะครับแต่ถ้าไม่มีก็เท่านี้นะแต่ก็ต้องวัดใจกันนะครับแล้วก็อีกเซตหนึ่งที่ผมอยากจะเก็บนะแต่ว่าไม่รู้จะมีหรือเปล่านะคือเซตของ อ่าเจ็ดประจันบานนะครับผมนี่มันมี ผู้กองอึ่งอ่างมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าเจ็ดประจันบานอาจจะมาในอนาคตก็ได้นะแต่ไม่รู้นะอันนี้ผู้กองอึ่งอ่างมานานแล้วแต่ยังไม่มีตัวแบบเจ็ดประจันบานมานะครับเจ็ดประจันบานจะที่ผมบอกไม่ใช่ตัวของหกประจันบานในชุดตลิ่งชันนะแต่เป็นอ่าจดับจำเปาะเหมาะเชิงมวยตังกวยแซ่ลีอาคีเมฆยันดันมหิลาก้าตะลงพุกจุกเบี้ยวสกุลพวกนั้นนะครับออกมาเป็นเซตเนี่ยผมจะซื้อเก็บมาเป็นเซตเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันคือ story ที่ผมชอบครับ อะไรก็ตามที่มันสร้าง story แล้วผมรู้สึกว่าน่าสะสมน่าเก็บแล้วมันมีอะไรที่น่าสนใจเนี่ยผมก็จะซื้อเก็บนะจริงๆแล้วตอนที่ตั๊กแตนสัตวรรษไอ้พวกนั้นออกผมก็จะซื้ออยู่นะ <laughs> แต่ว่าแบบเบรกไว้ก่อนยังก่อนยังก่อนขอดูก่อนว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนอนาคตจะมี story อะไรบ้างนะก็เดี๋ยวคอยลองดูกันครับว่าจะมีอะไรเพราะถ้ามันตั๊กแตนสัตวรรษออกมาเนี่ย นะครับมันจะต้องมีไอ้ตั๊กแตนหยินหยางอ่ะแล้วมีไอ้บัลลังก์ตั๊กแตนสัตวรรษอะไรไม่รู้นะนะครับมันจะมีตั๊กแตนหยิน อาร์ เอ็กซ์ หรือ <laughs> หรือว่าอะไรหรือเปล่านะต้องลองมาลุ้นกันผมก็เพลิดเพลินกับการดู story พวกนี้เนาะแล้วก็สนุกสนานมากคือ คนออกแบบเขาก็ช่างกิมมิคช่างใส่ใจนะครับเราก็ตามไปด้วยนะเราถือว่า เราจะเป็นส่วนร่วมของการทำให้วงการการ์ดเกมไทยนะไปข้างหน้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เนาะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรนะคอยชมได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ พี่นวง ฝากให้คุณกด สมัครสมาชิกอย่าลืมล่ะกดด้วยนะไม่งั้นเจอขึ้นรายการเถียงทันนวงแน่นอนบ๊ายบาย